ครับ สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งชาวบ้านลงปลากันเด้อครับ พี่น้อง ขอกราบสวัสดีพี่น้องอีกท่านนะครับผม อีกครั้งนะครับ ที่ว่ามาชมนำกันนะครับ มาเบิ่งชาวบ้านลงปลาอีกแล้วครับผม ว่าจะได้บ่ได้เฮาก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยนะครับ ว่าผู้ได้ผู้บ่ได้จะเป็นจั่งใดนะครับ เฮาไปเบิ่งไปนี่กันเลยครับผม ไปเบิ่งนำกันครับผม ไปเบิ่งนำกันม่วนๆ นำกันเลยครับเด้อ ผู้ใดได้ผู้ใดบ่ได้เฮาก็สิได้รู้นะครับ นี่เป็นหนองประจำหมู่บ้านครับผม ของอีสานบ้านเฮาเนาะครับ หาอยู่หากินตามประสานะครับ เป็นวิถีชาวบ้านครับผม ไปชมกันเลยครับ ครับ ก็ชาวบ้านก็มาลงนะครับ มื้อนี้ก็มาทำมาหากินกันครับผม เป็นหนองของชาวบ้านนะครับ น้ำก็ขอนแล้วครับ แต่บ่รู้ว่าจะมีส่ำใดนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับ พุ้นนะครับ อาจจะอยู่ไกลจักหน่อยนะครับ บ่ได้ซูม พุ้นครับผม ม่วนๆ ครับ ไปเบิ่งครับผม ทางพี้ได้บ่ เมียวอย่าลงไปนะ ไม่เอา ไม่เอา เมียว ทางพุ้นได้บ่ครับผม ไปเบิ่งเด้อ ทางพุ้นได้บ่ครับผม สังเกตเบิ่งนะครับ แต่ละคนก็มีได้นะครับ มีได้มีบ่ได้นะครับ ทางพุ้นก็มีนะครับเนาะ แต่ว่าผมตั้งกล้องจุดนี้นะครับ บ่ได้ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเบิ่งครับผม ว่าจั่งใดนะครับ ว่าคนได้คนบ่ได้นะครับ ก็เบิ่งกันไป โอ้ ทางพี้ได้ตัวนี้ โอ้ เมียวไปดูปลาตัวใหญ่นู่น เมียวได้ปลาตัวใหญ่นู่น นู่นน่ะ นู่นน่ะ ที่ลากขึ้นอยู่นู่น นู่น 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 ไปดูนู่น นู่น นู่น คนนู่นน่ะ ไปดู ไปดู นู่นน่ะ นู่นน่ะ ไปดูตัวใหญ่นู่น คนใดก็ได้นะครับผม แต่ถ้าผู้ใดหมานว่าหมาน ตัวนี้ขึ้นแล้วครับผม โอ้ย สวดๆ วิถีชีวิตนะครับ ของคนบ้านเฮานะครับ ก็หาอยู่หากินกันไปครับผม สวดๆ โอ้ สวดๆ นะครับผม เป็นวิถีบ้านเฮาครับผม หาอยู่หากินกันไปเนาะครับ
มีอะไรหรือเปล่า
อะไรลูก ไหนดูสิ ขึ้นมานี่
มันจะเจ็บตรงนี้ มันตรงจุดไหน
ไหน ตรงไหน ตรงนี้เหรอ พ่อดูดิ อ๋อ นี่ไม่ใช่ มีเสื้อ ไม่ใช่ มีเสื้อ โอ้ นี่ไง นี่ไง อันนี้เปล่า นี่เปล่า แข็งๆ นี่ ไปบ้างเนาะ ไปเก็บแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ไปเก็บเข้ามาบอก เอาหมวกไหม
ไม่เอา
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้
หมานบ่ หมานบ่
โอ้ย จิกตัวบ่สิหาตัว
หม่องนี้บ่ หม่องนี้บ่หมานบ่
หมานอยู่
นั่งดิ นั่งนี่ก็ได้นี่ นั่งเล่น นั่งได้
แล้วเขาจะนั่งตรงนี้ได้
เอา สวดๆ สวดๆ
นี่นั่งอยู่ข้างๆ พ่อแล้วนะ
ไป สวดๆ เอาจัด สวด อุ้ย บ่รอดแล้วคราวนี้
มันมีปลา
แต่มีปลาวะ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้
โอ้ ทำหุ่นซุ่มกันแล้วครับผม ผู้ใดสิหมานนะครับเนาะ
แม่ แม่ว่าหนูอยู่ตรงที่เขาจับปลากันมีเด็กลงเยอะมาก
แต่ไม่ได้ลงหรอกไม่ให้ลง
เดี๋ยวแม่เอาเสื้อมาเปลี่ยนให้เหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวแม่เราเอาเสื้อมาเปลี่ยนให้
แต่ไม่ให้ลงไม่ให้ลงลูกไม่ให้ลง
เอา แม่เอไม่ให้ลงอ่ะ
สกปรกไม่เอาลูกไม่เอา
หนูอยู่ตรงฝั่งถนนน่ะหนูอยู่ตรงฝั่งคนจีน เยอะ
สวด
แต่ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่
เป็นไงเนาะกับหมันบ่ทางพี่ก็ได้
บ๊ายบายแม่มานะ อะไรนะแม่ น้องมันไปโบกแล้ว
มีเสียงเพลงเด้อพี่น้องเอ้ยจะเป็นเท่าใดหรอก นะครับ <laughs> เอาเต้นดีป่ะเดี๋ยวไป เอาแล้วเต้นแล้วไปเต้น <laughs> ก็แหลมจะรอดทุกสัน <laughs> สวดสวดโอ้นะส่งกันครับผม ได้บ่ได้ถ้าเบิ่งนะครับเนาะว่าจะเป็นจังได
เย้ จบตรงไหน
เป็นจังไดเนาะครับว่าผู้ใดจะได้บ่ได้นะครับเนาะถ้าเบิ่งเอาเนาะครับว่าจังได
ร่วมเลย
เพราะว่า
เดี๋ยวให้ลงเท่าไหร่ลง
จะแพนให้เบิ่งทั่วๆกันนะครับว่าจังไดครับผม
เราแค่ต้นนี้นะ เอา
ชมครับชม ได้บ่ได้ลองมั้งโอ้หุ่นตัวใหญ่ได้อีกแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วพุ่นนะทางพุ่น โอ้ทางพุ่นครับผม <laughs> ทางพุ่นก็ได้นะครับผู้ใดก็ได้ผู้หมานกับหมานครับผม ผู้ใดมีเรือเนี่ยจะเปรียบครับผมอยู่กลางน้ำโอ้พุ่น พญสารไปแล้วพุ่นพญสารสีแดงๆพุ่นพายยอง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 พุ่น แต่ผู้ใดผู้บ่ใดนะครับเนาะเป็น เอาแนวนอนบ่ได้เขาเรียกว่าการทำมาหากิน การลงปลานะครับผม ทางคนกับสิได้นะครับเพราะว่าอยู่ไกลครับผมบ่ได้ย่างไปนะครับผมตั้งกล้องอยู่หม้องนี้เลยครับผม หมานบ่หมานก็เบิ่งพี่น้องเอ้ย ผู้ได้ผู้บ่ได้เนาะครับเนาะ ก็มันก็เป็นการหมานบ่หมานเป็นเรื่องธรรมดาล่ะครับ ของแต่ละคนเนาะครับ ว่าจะหมานหรือจั่งใดแบบใดนะครับเนาะ ต้องคอยเบิ่งครับ ก็คือเฮาไปหาอยู่หากินก็เป็นจั่งซี้แหละครับ มื้อได้มื้อบ่ก็เป็นเรื่องปกติครับผม
มีบ่ได้หมานอีกบ่
ชมกันไปเรื่อยๆ ครับผม ไปม่วนๆ ครับ ม่วนๆ ม่วนนำกันครับผม ทั้งเสียงเพลงเสียงหยังปนกันแซวซ่าอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย หาปลากะหมาน โอ้ มื้อนี้สนุกสนานครับ ผู้ได้ผู้บ่นะครับ เป็นเรื่องปกติครับผม ผู้ได้เพิ่นก็ว่าดีนะครับ ผู้บ่ได้ก็บ่ต้องเสียใจครับผม หาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ต้องเป็นวันของเฮานะครับเนาะ เพราะว่าปลายังเหลืออีกหลายครับผม ผู้ได้อยู่พุ้นน่ะ พวกมีเรือเขาก็ได้อยู่ครับผม คนบ่มีเรือก็ขยันหากันต่อไป ขยันหากันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นจั่งใดนะครับผม หาอยู่หากินนะครับ ได้น้อยกินน้อย ได้หลายกินหลาย ได้หลายก็ไปเพื่อ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ
ด้วยนะครับผม
คลิปชาวบ้านนะครับ ลงปลากันหาปลากันนะครับผม จั่งใดขอขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชม ที่ให้การติดตามนะครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณครับผม
ก็ขอขอบคุณทุกท่านให้การรับชมนะครับ ขอบคุณครับผม